สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องคอปาปี้กับพี่คอปป้านะคะ วันนี้พี่จะมา คือคนนี้เขาจะมาขอพี่ test clan นะทุกคน เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าค่าหัวเขาเท่าไหร่ อุ้ยคุณ test ค่าหัว เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณโอ๊ยแม็กซ์ริง สามสิบ M สามสิบ M เลยเหรอคะครับ เออ โอเคทุกคน โอเคทุกคนไป ถึงผมเล่นไม่เก่งนะครับ สามสิบ M โอเค คิดสเน่เลยเนี่ย แย่ละ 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 ปึ๊บ หนีเหรอ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยจะตายแล้ว ไปละ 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 อย่าตามมา ไหนบอกว่าเล่นไม่ค่อยเก่ง ผมเป็นกรรมการ เฮ้ย ไม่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  ไม่เอานะ โอ้ โอ้ไม่ ตายอีกแล้วไม่ได้ใส่ skill อะไรเลย เข้าสมัครอีกอีกรอบหนึ่งก็ได้กันนะ ว่าแต่ เอิมว่าแต่เล่นโปรหรือเปล่า <laughs> เล่นโปรเปล่า สามสิบ M ไม่มี clan นี่มันแปลกๆนะ โอเค เดี๋ยวจะให้เข้านะทุกคน เก่งจังเออก็เก่ง สามสิบ M ไม่เห็นเหรอ ชื่ออะไรเนี่ย